สวัสดีค่ะทุกคนตามที่สัญญาจากคลิปที่แล้วไว้นะคะ ว่าภัทรจะมาสอนเกี่ยวกับการคำนวณแคลอรี่นะคะ for fat loss หรือว่าสำหรับการลดน้ำหนักการลดไขมันโดยเฉพาะนะคะซึ่งภัทรเองเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ในการที่จะเป็น guideline ในการควบคุมน้ำหนักดูแลสุขภาพดูแลหุ่นนะคะ ในคลิปนี้เราจะพูดกันถึงแต่เรื่องแคลอรี่โอเค เริ่มได้ ก่อนที่เราจะคุยกันนะคะ ภัทรขอ list มาให้ดูเลยว่าวันนี้ภัทรจะพูดเรื่องอะไรบ้างมีทั้งหมดห้าหัวข้ออย่างดังนี้เลยค่ะทุกคน อ่ะมาเริ่มหัวข้อที่หนึ่งกันได้เลยค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปคำนวณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแคลอรี่ทั้งหมดเนี่ย ภัทรอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการลดน้ำหนักหรือว่าการเพิ่มน้ำหนักมันมีที่มาที่ไปหรือมันมีความเข้าใจพื้นฐานอะไรบ้าง ขออ้างอิงตัวพีระมิดอันนี้ ซึ่งพีระมิดเนี่ยมันมีใช้กันอยู่แพร่หลายในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วมันมีหลายอันมาก ก็ขอหยิบยกตัวนี้ขึ้นมา จะสังเกตได้ว่ามันเป็นขั้นๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของแคลอรี่ macronutrient micronutrient timing แล้วก็ supplement นะคะ อธิบายไปทีละขั้นเลย ตัวแคลอรี่เนี่ยอยู่ล่างสุดเป็นฐาน ฐานใหญ่สุดนะคะ แปลว่าสิ่งนี้มันมีความสำคัญ มีความสำคัญต่อการที่จะบอกว่าเราอ้วนหรือเราผอม ถ้าทุกคนกินแคลอรี่น้อย มันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้เราผอม ในขณะเดียวกัน ถ้าสมมุติเรากินแคลอรี่เยอะ มันก็จะมีแนวโน้มทำให้เราอ้วน ขั้นที่สองคือ macronutrient macronutrient ก็คือพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน จะเป็นตัวกำหนดว่าไอ้ที่คุณผอมลง หรือไอ้ที่คุณน้ำหนักหายไปเนี่ย มันมาจากการที่กล้ามเนื้อหาย หรือว่าไขมันหาย ทุกคนอยากให้ไขมันหายถูกปะไม่มีใครอยากให้กล้ามเนื้อหาย ขั้นต่อไปค่ะ micronutrient สารอาหารต่างๆที่นอกเหนือจากคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน มันมีผลต่อสุขภาพโดยรวม ถามว่ามันมีผลอย่างไรนะคะ บางทีพวก micronutrient เนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพโดยรวม ฮอร์โมน การทำงานของร่างกาย สิ่งที่ทุกคนกังวลนะคะ แล้วก็ถามมาเยอะมาเยอะมาก แต่ว่ามันไม่ใช่พื้นฐาน มันไม่ใช่ตัวที่จะกำหนดว่าเราจะอ้วนหรือเราจะผอมแบบแบบเนื้อแท้อะนึกออกปะแต่แต่มันเป็นคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมาก ก็คือเรื่องของ timing
เออ จะต้องกินกี่มื้อคะ กินอันนี้ก่อนหรือกินอันนี้หลังหรือยังไง
หรือว่าการทำ ไอ เอฟ ก็ตาม จะสังเกตว่ามันเป็นปัจจัยที่มีผลเหมือนกัน แต่มันไม่ได้มีผลขนาดนั้น มันไม่ได้เป็นฐาน มันอยู่เกือบยอดเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ ไอ เอฟ การแบ่งมื้อ จะเรื่องของการกินดึกก็ตาม มีผลต่อการลดน้ำหนัก มีผลต่อสุขภาพ ถ้าพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ย มันอยู่เป็นแบบ on top แล้วอะมันอยู่แบบมันอยู่แบบบนๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะ คือเรื่องอาหารเสริม เช่นพวก L-carnitine หรืออะไรพวกนี้นะคะ น้องๆหลายคนถามเข้ามา ทุกคนดูพีระมิดนี้มันอยู่บนยอดมันแปลว่าอะไรมันมีเอฟเฟกต์ต่อเราประมาณหนึ่งแต่มันไม่ได้มีมากขนาดนั้นถ้าสมมติว่าคุณทำฐานล่างสุดเรื่องแคลอรี่ macronutrient ไม่ดีคุณก็ไม่แทบจะไม่มีทางไม่มีโอกาสจะผอมเลยด้วยแค่ L-Carnitine ตัวเดียวหรือว่าอาหารเสริมประเภทอื่นๆก็ตามคือก่อนเราจะไปคำนวณเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยไอ้ค่า ที ดี อี บี เอ็ม อาร์ blah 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 เนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะมาเริ่มคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่หลายตัวมากๆมากๆเลยนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยแต่ว่าทุกคนก่อนที่จะพูดภัทรขอขึ้นสมการนี้ก่อนสมการนี้นะคะก็คือสมการ ที ดี อี อี เท่ากับ บี เอ็ม อาร์ บวก NEAT นะคะ เอ็น อี เอ ที บวก Exercise บวก ที อี เอฟ
คนคะในการที่เราจะนั่งจะนอนจะเดินหรือว่าจะกินอะไรต่างๆก็แล้วแต่รวม
ไปถึงการออกกำลังกายเนี่ยทุกอันมันมีการใช้พลังงานทุกพลังงานที่มันหล่อหลอมรวมกันมาเนี่ยเราจะเรียกรวมๆว่า ที ดี อี เป็นพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันมันรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมการมันจึงเป็น ที ดี อี เท่ากับตืดๆบวกกันไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรพลังงานเหล่านี้ก็จะถูกบวกถูกรวมถูกพูดถึงอยู่ใน ที ดี อี อยู่แล้วต่อไปตัวที่สองคือ บี เอ็ม อาร์ ตัวนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ เราใช้นะคะเอาแบบง่ายๆเลยนะคือมันมีหลาย definition มากประมาณว่านอนนิ่งๆเฉยๆนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ดุกดิก ก็ต้องใช้พลังงานเท่านี้แล้วเพื่อที่จะให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นพลังงานขั้นพื้นฐานที่เราต้องใช้นะคะต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะคือ NEAT N E A T มันก็คือเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย non exercise activity กิจกรรมอะไรต่างๆนะคะจิปาถะแบบยิบย่อยเดินนั่งอะไรอย่างเงี้ยเดินไปที่รถเดินขึ้นบันไดทำอะไรเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ exercise ก็จะอยู่ใน NEAT หมดนะคะต่อไปก็เป็นพลังงานที่มาจาก exercise ก็ลงตัวคือออกกำลังกายสุดท้ายค่ะ ที เอฟ ที อี เอฟ คือ Thermic Effect of Food หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรากินเนี่ยคือเราได้พลังงานแต่ว่าจริงๆแล้วอะร่างกายเราอะก็จะต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารเหล่านี้เหมือนกันนะคะอาหารแต่ละตัวโปรตีนคาร์โบไฮเดรต fat ก็มี Thermic Effect of Food นะคะหรือว่า ที อี เอฟ เนี่ยไม่เท่ากันทุกคนคะก่อนที่เราจะไปเรื่องถัดไปทุกคนดู pie chart ตัวนี้ก่อนชึ้ง pie chart ตัวนี้บ่งบอกอะไรบ้าง บี เอ็ม อาร์ เนี่ยเป็นสัดส่วนที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆใน ที ดี อี คือหมายความว่าส่วนใหญ่แล้วใน ที ดี อี อี เนี่ยร่างกายเราใช้ไปกับพวกพลังงานพื้นฐานต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บี เอ็ม อาร์ เนี่ยมันเป็นตัวที่เพิ่มได้ยากมากแต่สามารถเพิ่มได้ไหมสามารถเพิ่มได้ค่ะสามารถเพิ่มได้นิดหน่อยไม่ว่าจะเป็น NEAT หรือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ คือ Thermic Effect of Food เนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่ามันมันมีผลมันมีแบบมันมีสัดส่วนที่น้อยมากนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย exercise กับ NEAT เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ ตอนนี้มาอยู่ใน part คำนวณจริงจังแล้วทุกคน อาจจะมีความงงปวดหัวนิดหน่อย แต่มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะทุกวันนี้เรามีเรามีเครื่องทุ่นแรงอะไรเยอะมากมายนะคะอ่ะมาดูสูตรคำนวณกันเลย เราจะเริ่มการคำนวณจาก บี เอ็ม อาร์ ก่อน บี เอ็ม อาร์ เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันคือพลังงานพื้นฐาน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลมาจากปัจจัยพื้นฐานของเรา มีอยู่ทั้งหมด สี่ ปัจจัย ปัจจัยที่ หนึ่ง คือเรื่องเพศ ผู้หญิงกับผู้ชาย มีผลความเป็นเพศเนี่ยมันมีผลต่อ บี เอ็ม อาร์ ไม่เท่ากัน โดยหลักการแล้วผู้ชายน่าจะมี บี เอ็ม อาร์ มากกว่าผู้หญิง อ่า อย่างที่สองอายุมีผลค่ะทุกคน คนที่อายุมากเนี่ยก็จะมีผลทำให้ บี เอ็ม อาร์ ลดลง ก็คือยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยไอการเผาผลาญเราก็ยิ่งลดลง สองอย่างถัดไปนะคะ คือน้ำหนักและส่วนสูง คนที่มีน้ำหนักมากก็จะมี บี เอ็ม อาร์ มาก คนที่มีความสูงมากก็จะมี บี เอ็ม อาร์ มาก พูดสั้นๆก็คือคนที่ตัวใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ข้างๆ หรือว่าเป็นไซส์ในความสูงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมี บี เอ็ม อาร์ มากกว่า แต่ทุกคนคะไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ คือภัทรจะไม่ได้ให้ทุกคนแทนค่าอายุหรือว่าน้ำหนักส่วนสูงอะไรลงไปในสูตรเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือจะทำให้มันง่ายที่สุด เราจะเข้าเว็บนะคะ ทุกคนเข้าเว็บไปเลยค่ะ search นะคะว่า บี เอ็ม อาร์ calculator ที ดี อี calculator ใช้คำว่าอะไรก็ได้โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าเว็บไซต์นะคะ นอกจากอายุเพศน้ำหนักและส่วนสูงที่คุณต้องกรอกแล้วเนี่ย ไอ้สี่ค่าเนี่ยเราเอาไปใช้คำนวณ บี เอ็ม อาร์ อย่างที่ภัทรบอกในตอนแรกใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องการหา ที ดี อี อี ด้วย ดังนั้นนะคะจึงจะต้องตอบคำถามเขาเล็กน้อย คำถามมันก็จะเป็นประมาณว่า คุณออกกำลังกายอาทิตย์ละเท่าไหร่ ปกติแล้วไลฟ์สไตล์เป็น active lifestyle หรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบ sedentary คือคนที่นั่งออฟฟิศแล้วไม่ได้ขยับตัวเลย ก็จะมีค่า บี เอ็ม อาร์ แล้วก็ ที ดี อี ออกมาให้เราโดยง่ายมากๆ หลังจากที่เรารู้ บี เอ็ม อาร์ และ ที ดี อี อี ของเราแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อที่จะลด fat ก็คือการกินไม่มากจนเกินไป ไม่มากเกินไปหมายความว่ากินให้อยู่ระหว่าง ที ดี อี อี กับ บี เอ็ม อาร์ อย่ากินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ และอย่ากินมากกว่า ที ดี อี อี แค่นี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า calorie deficit นะคะ หรือว่าการกินให้มันน้อยกว่าที่ใช้ แล้วกินน้อย เอ้ย โอเค ให้ช่วงมาก็จริง แต่มีความสับสน มีความงงใจ หลายเว็บไซต์นะคะ แนะนำให้เราทำ calorie deficit ตั้งแต่ สองร้อย จนถึง ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ คำถามก็คือเราควรจะใช้ช่วงไหน มันอยู่ที่การปรับใช้ของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราคำนวณ ที ดี อี มาได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เราอาจจะเลือกทำ calorie deficit นะคะ อยู่ที่ สามร้อย ก็ได้ แสดงว่าเราจะกินที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สิ่งที่สำคัญก็คือแต่เราต้อง make sure ว่าเราไม่กินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ เพราะว่ามันมีผลหลายอย่างมากๆ นอกจากคุณจะหิวแล้ว กินน้อยไปเราก็รู้สึกหิว แล้วมันมีผลต่อระบบเผาผลาญด้วย สมมุติว่าเรากินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจะหิวนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และในเวลาเดียวกัน ไอกระบวนการต่างๆเนี้ย ไอการที่เรากินน้อยเนี่ย มันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยลดลง เพราะว่ามันกลัวเราตาย มันก็เลยบอกว่าโอเค งั้นในเมื่อมึงกินน้อย กูก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยปริมาณแคลอรี่เท่านี้นะคะ แล้วไอเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการ yoyo effect ต่างๆนานามากมาย ถ้าเรากินเกิน ที ดี อี เนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสในการสะสมไขมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่พอดี สรุปอีกนิดนึงว่า สาม ปัจจัยในการที่เราจะลดไขมันเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องของการลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียว ทุกคนจะต้องนึกถึง สาม ปัจจัยนี้ด้วย อันที่หนึ่งก็คือเราต้องการลด fat ให้ได้มากที่สุด ในขณะเดียวกันเราต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด ในขณะเดียวกันเราจะต้องสามารถทำมันได้ โดยมีความสุขสามารถทำได้ตลอดไป ถ้าทุกคนใช้ สาม อย่างเนี้ยไปเป็นน้ำหนักในการตัดสินใจว่าเราจะกินแคลอรี่เท่าไหร่เนี่ย มันจะช่วยได้มาก เราพูดถึงเรื่องของการทานเข้าไปเยอะแหละ จริงๆแล้วเนี่ยไอหลักการ calorie deficit เนี่ยที่บอกว่าให้กินน้อยกว่าใช้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียว แต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของการที่เราจะสามารถใช้ให้ได้มากขึ้น ทุกคนย้อนกลับไปกลับไปเรื่องที่สองที่ภัทรพูดก็คือ ที ดี อี เนี่ยมันประกอบได้หลายอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งคือการที่เราออกกำลังกาย มันก็เป็นการเพิ่มการใช้พลังงาน แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไปโฟกัสที่การออกกำลังกายมากเกินไป ทั้งที่มันมีวิธีการเพิ่ม ที ดี อี ง่ายกว่านั้น คือการเพิ่ม NEAT หรือว่า non exercise activity นะคะ แค่เดินให้มากขึ้น เดินให้มันไกลขึ้น หรือว่าเราขยับตัวระหว่างวันให้มากขึ้น เป็นช่วงที่เราสามารถดึงไขมันสะสมออกมาใช้นะคะ ตามหลักการของการใช้พลังงาน เราจะสามารถเพิ่ม ที ดี อี จากการเพิ่ม บี เอ็ม อาร์ ได้ด้วย วิธีการเพิ่ม บี เอ็ม อาร์ นะคะ การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ถ้าสมมติว่าคุณมีมวลกล้ามเนื้อมาก คุณก็จะมี บี เอ็ม อาร์ มาก ก็จะส่งผลทำให้คุณมี ที ดี อี อี มาก และมันก็จะทำให้คุณ โปรเผาผลาญดี ก่อนจากไปภัทรจะทิ้งโน้ตไว้สามข้อ ข้อที่หนึ่งค่ะ อย่ายึดติดกับการคำนวณมากเกินไปนะคะ ให้ใช้เป็น guideline เท่านั้น อย่าไปเครียดกับมัน อย่างที่สองค่ะ แคลอรี่สำคัญ แต่ macronutrient ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนติดตามด้วยในบทถัดไป ที่สามค่ะ หลายคนเนี่ยมีปัญหาว่า เฮ้ยทำไมเราใช้ pattern การทานแบบนี้ คำนวณแคลอรี่แบบนี้ พอไปถึงจุดหนึ่งเราไม่สามารถไปต่อได้ ก็เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของเรามันเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหมั่น recheck โปรแกรมการทานอาหารของเราอยู่สม่ำเสมอ มันถึงจะได้ผลหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าภัทรตั้งใจทำมากๆ และอยากจะบอกว่าจบคลิปนี้ไปทุกคนเตรียมคลิปถัดไปได้เลย เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆ ทุกคนอยากที่จะเอา fat ออกไปให้เยอะที่สุดทำอย่างไร มันขึ้นอยู่กับ macronutrient เนี่ยแหละ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน มันต้องเป็นยังไง ติดตามต่อคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย